ดีค่ะนางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้เราจะมาทอมทอม <laughs> วันนี้เราจะมาทำทำ random ในหัวข้อเรื่องที่ว่าเขาคิดถึงคุณแบบไหนอ่ะเออเขาคิดถึงคุณอย่างไรแบบไหนเขาคิดถึงเนาะน่าจะคิดถึงเลยนะเขาคิดถึงแบบไหนเอออู้ Wheel of Fortune คิดถึงการได้กลับมาเจอกันหรือได้พบกัน การได้พบเจอกันนะอู้ปิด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 อันนี้ต้องปิดนะคะ เพราะว่าโดนแน่แน่โดนแน่แน่นี่แน่อ่าโดนใบเหลืองนะคะ ก็คืออ่า Devil ก็คือ Devil เนี่ยนะคะ คือเขาคิดถึงคุณในเชิง สิบแปด บวก คิดถึงว่าเมื่อไหร่เขาจะได้มี สิบแปด บวกกับคุณ หรือเขาจะได้มามีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ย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  Six of Wands ก็ประมาณว่าเขาคิดถึงแบบเมื่อไหร่จะได้เจอกัน เมื่อไหร่จะได้มาหากัน เมื่อไหร่จะได้พบกัน เมื่อไหร่ที่จะได้มาจอยกันอีก มีความสุขเหลือเกินรอเวลาที่จะได้พบเจอกับคุณในตอนนี้เขาแบบคล้ายๆกับฝันด้วย เออ แบบคล้ายๆมโนอ่ะฝันถึงคุณ มโนถึงคุณอะไรแบบนี้อู้รอคอยนี่ไง นะเขาคิดถึงในแบบเรื่องของเขาอะทำได้แค่รอคอยเขาก็แบบอึดอัดใจอยู่เขาก็แบบมีความแบบร้อนรุ่มกุ้มใจอยู่ว่าจะโอ้โหเนี่ยเห็นไหมใจพังรู้สึกใจพังพังทลายเลย เพราะว่าเขาทำอะไรไม่ได้นอกจากได้แต่รอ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 คอยน่ะรอคอยที่จะได้กลับมามีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะเอ่อถ้าเกิดว่าเขาก็มโนถึงนะคุณนะคะว่าเขาคิดถึงคุณเรื่องของความที่แบบว่าอยากที่จะมีความสุขเขาจะเป็นคน take action เองเขาจะเป็นคนแบบลงมือทำเองเขาแบบจะเป็นคนเริ่มต้นเองอะไรแบบนี้เขาก็คิดไปนะคะเขาคิดถึงคุณในเรื่องแบบนี้นะคะอืมแต่ว่าเขาก็จะทำให้ถูกต้องนะไม่ใช่ว่าเออจะมาทำแบบลักลอบกับคุณฉกฉวยหรือว่าเห็นแก่ตัวกับคุณไม่ใช่เขาก็จะทำให้มันแบบคล้ายๆกับว่าให้มันถูกต้องตามประเพธรรมเนียมประเพณีเออประเพณีต่างๆนะประเพณีธรรมเนียมตามธรรมเนียมอะไรเงี้ยเขาจะทำให้ถูกต้องแต่ตอนนี้ปัญหาเขาค่อนข้างเยอะเขาจึงไม่สามารถ คลี่คลายในปัญหาของเขาได้เนี่ยเขาฝันที่อยากจะเป็นอิสระกับคุณอยากเป็นอิสระที่จะได้อยู่กับคุณครองคู่กับคุณนี่ไงเขามีฝันมีมโนถึงคุณอยากที่จะได้ครองคู่ครองรักกับคุณนะแล้วก็มีแบบแต่งงานพบผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือว่าชัดเจนอะไรเงี้ยเขาคิดถึงแบบนี้นะแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็กลัวคุณปฏิเสธด้วยแหละนะกลัวคุณปฏิเสธกลัวคุณแบบอืมคุณจะเห็นด้วยไหมคุณจะโอเคไหมคุณจะยังไงเขาก็คิดไปอ่ะสรุปแล้วก็คิดถึงคุณในเรื่องของความที่เอ่ออยากที่จะมีกันและกันในอนาคตและรอเวลานะคะคุณคือโชคชะตาของเขาเขารู้ว่าคุณกับเขาเจอกันเพราะโชคชะตานำพามาให้เพราะเขาก็ทำงานของเขาอยู่ดีๆเขาก็อยู่ของเขาอย่างมีความสุขแล้วแต่ อยู่ๆก็มาเจอคุณแล้วก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยเกิดความทุกข์ ความทุกข์ที่อยากจะมีคุณอยู่ในชีวิต ตัดคุณไม่ขาด เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วคุณก็เป็นเช่นกันเดียวกันกับเขา แต่เขาไม่รู้หรอก อืม เพราะว่าคุณไม่มีการได้คุยกัน คุณไม่คุยกัน คุณไม่ได้เปิดอก เขาไม่ได้เปิดอกกับคุณ คุณก็เงียบ เขาก็เลยเงียบ หรือว่าเขาเงียบ คุณก็เลยเงียบอะไรประมาณนี้ ก็ไปปรับใช้กับสถานการณ์ของคุณนะคะ แต่ตอนนี้ที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณว่าคิดถึงเรื่องของอนาคต รอเวลาที่อยากจะได้อยู่ได้ ครองคู่กัน อยากที่จะมีเรื่องแบบสิบแปดบวชอย่างว่าอะไรเงี้ย แต่ว่าก็แบบก็อยากจะไปสู่ขอแต่งงานกันอยู่ แล้วก็ทำตามประเพณีอยู่อะไรอย่างงี้อยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่เขาคิดถึงคุณในตอนนี้ค่ะ